แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่อยากเข้าวงการ
ผมไม่อยากเข้า
เหรอ
แต่วงการมาเข้าผมเอง
อุ้ย <laughs> มันเออเนาะมันเออเนาะ
อย่างแรกก่อนเวทีประกวดสมัยก่อนที่ดังที่สุดคือ และแม่เป็นคนชอบแบบเฮ้ยลูกไปออกสิเขาก็จะพูดทุกวัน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 ผมก็เลยพูดกับแม่ว่าถ้าแม่อยากให้ลูกไปแล้วอยากเห็นผู้ใหญ่คนนี้โดนถีบโดนถีบตกเก้าอี้กลางรายการ
เออก็เอาดิ
เอาดิ
เออ
รายเดิมแล้วก็ไป cast cast แต่พอเราไป
อืมอืม
cast เราเริ่มไม่ชอบ
การทรีตของเขาเหรอ
เออผมรู้สึกว่าช่างแต่งหน้านี่แม่งกวนส้นตีนเนี่ยผมพูดตรงเลย
อืม
แบบมาแล้วก็ ไหนหน้า อะไรอย่างเงี้ยผมปาจานข้าวเลยกูไม่ไหวเลยกูไม่เอาค่าตัว
เออ
แล้วกูไม่เล่นด้วยเอาค่าตัวมึงคืนไป
เออ เออพี่ถามเลยเคยไหมหลงตัวเองแบบเฮ้ยกูดังแล้วเว้ย
ผมว่าผมไม่มี
แต่เคยเห็นคนที่มันลืมไหม
โอ้โห นับคนไม่ลืมดีกว่า
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงสักฟรีกับคุณได้ตลอดชีวิตเลย